สนับสนุนรายการโดยน้ำมันเครื่องเอนดูโรผลิตภัณฑ์โซ่และสเตอร์โอซากิ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจ่าย HobbyBike ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการ modify นะครับในส่วนของรถที่เป็นรถออโต้นะครับหรือว่ารถระบบสายพานเนี่ยแน่นอนว่าหลายๆคนนะครับที่เริ่มจะปรับแต่ง modify เนี่ยก็คงจะนึกถึงเรื่องของการปรับแต่งชุดข้างนะครับเป็นอันดับแรกๆ เพราะเนื่องจากว่าในการปรับแต่งชุดข้างนะครับจะมีในเรื่องของผลลัพธ์เนี่ยที่ค่อนข้างจะเห็นได้แบบชัดเจน ก็เดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องประเด็นนี้นะครับในการปรับแต่งชุดข้างของรถออโต้เนี่ยกับพี่หนึ่งจูเนอร์ครับสวัสดีครับพี่หนึ่ง
สวัสดีครับ
ส่วนมากเขาก็จะทำชุดข้างกันเป็นอันดับต้นๆเลยใช่ไหม
ใช่ รถ standard ยังทำเลย
มันได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างพี่ในการ
ก็ได้เรื่องอัตราเร่ง แล้วก็ความเร็วปลายที่เพิ่มขึ้น
อ่า
ชุดขับเคลื่อนเนี่ยออโต้เนี่ยมันจะแบ่งเป็น สอง ชุดคือชุดหน้า ชุดหน้าคือชามที่เขาเรียกกันชามหน้า ก็จะมีชามเม็ดก็คือที่ใส่เม็ดตุ้มน้ำหนัก
ครับ
กับชามใบพัด
ขนาดก่อนเลยนะครับ อย่างแรกที่เห็นได้ด้วยตาเปล่า
ด้านนอกชุดชามหน้าก็เปรียบเสมือนกับสเตอร์หน้า ส่วนข้างหลังเนี่ยก็คือชุดชามสไลด์เนี่ย
ก็ชุดนี้คือชุดสไลด์
ก็เหมือนสเตอร์หลัง
ก็เหมือนสเตอร์หลัง ทีเนี้ยสเตอร์หน้าของเราที่อยู่ในรถออโต้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนจากเบอร์สิบฟันเป็นยี่สิบฟันได้
คือมันจะแปรผัน
เขาถึงเรียกว่าระบบ ซี วี ที ไง ข้างหลังก็เช่นกัน ข้างหลังจะเปลี่ยนจากสเตอร์เบอร์สี่สิบตอนออกตัว พอขับไปพอความเร็วสูงๆอาจจะเหลือสเตอร์หลังเล็กกว่าสเตอร์หน้าสเตอร์หน้าใหญ่กว่าอะไรเงี้ยเพื่อเป็นการส่งกำลังโดยที่ไม่กินรอบเครื่อง
อืม และทีนี้ในส่วนของ ที่เขา modify ชุดข้างกันเนี่ยเราไปทำอะไรกับระบบเดิมมันมั่ง
ส่วนใหญ่นะครับรถ standard ที่อยากทำกันอย่างแรกเลยคือ หนึ่ง ปรับองศาชามขุดร่องเม็ดให้เม็ดมันมีระยะเดินทางที่มากขึ้น
ไล่เม็ด ก็คือ modify ช่วงการทำงานของเม็ดมันใหม่แล้วก็มีเรื่องของการปรับน้ำหนักให้เบาลงหนักขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ ครับแต่ส่วนใหญ่จะปรับให้เป็นเบาลงกว่าของ standard
ก็คือโดยหลักๆแล้วเนี่ยการปรับแต่งชุดข้างคือเราจะทำให้เปลี่ยนอัตราทดใหม่ประมาณนั้นใช่ไหมเหมือนไล่สเตอร์
อืม ถูกต้อง ใช่ ทีนี้ก็อาจจะมีการตัดหน้าชามเพื่อให้เวลาขึ้นสุดมันบีบ แล้วก็สายพานขึ้นสุดอะไรอย่างเงี้ย กัดลายกระโหลกคลัตช์
อ่า
เปลี่ยนผ้าคลัตช์เป็นคาร์บอน เป็นทองแดง เป็นผ้าผสมอะไรเงี้ย แล้วก็มีสปริง torque ก็คือสปริงตัวที่ดันชุดสไลด์หลัง ตัวนี้จะช่วยเรื่องออกตัว
มันจะกำหนดใช่ไหมว่าว่า
ใช่กำหนดรอบเครื่องได้
ว่าให้ออกตัวตอนไหน
ใช่
ก็มีมากมาย
โอ้เยอะมาก แล้วแต่สูตร
คือมัน
แล้วแต่ความถนัดในการไล่ของแต่ละร้าน
มันมันก็ไม่มีอะไรตายตัวเหมือนกัน
ใช่ มันทำได้หมด
คือมันไปลดตรงนี้เพิ่มตรงนู้นได้
ทุกคนต้องการผลลัพธ์เดียวคือให้ออกตัวดีขึ้น
อ่า
ความเร็วปลายสูงขึ้น ก็ทีนี้ก็อยู่แต่ว่าแต่ละคนนะครับ หรือว่าแต่ละสำนักจะไล่ไปในวิธีทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมถ้างั้นก็สรุปว่าในการไล่ชุดข้างเนี่ยมันเป็นการปรับแต่งอัตราทดใหม่เพื่อให้ออกตัวได้ดีขึ้น
ถูกต้อง
ได้ความเร็วที่ มากกว่าเดิม
ถูกต้อง
รอบเครื่องก็จะสูงขึ้นด้วยถูกไหม
ถูกต้องครับ
การไล่ข้างเนี่ยต้องบอกก่อนมันไม่ใช่การเพิ่มกำลังเครื่องถูกไหม
ไม่ได้เพิ่มครับกำลังเครื่องเท่าเดิมเราไม่ได้ทำอะไรเลย
ลูกสูบอะไรเราไม่ได้เราไม่ได้ยุ่ง
ใช่
อ่าเป็นการ เปลี่ยนกำลังที่เครื่องยนต์ส่งออกมาเนี่ย
ใช่
ถ่ายทอดไปสู่ล้อให้ออกมาเร็วที่สุดที่พูดมาเนี่ยแต่ละชิ้นส่วนมันมันทำงานคนละจังหวะเลย
หน้าที่เลยใช่แต่ว่าทั้งหมดอ่ะมันสัมพันธ์กันหมดเลยใช่
ผล อ่ะผลรวมมันมันมันรวมกันแหละไอสิ่งที่พี่พูดมาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าไอของที่ผมเตรียมมามันจะ ใกล้เคียงกับที่พี่พูดไหมนะวันนี้เรามีชุดชามแต่งนะครับหรือว่าชุดข้างแต่งเนี่ยของทาง MOSA Racing
อืม
วันนี้รถเราใช้เป็น พี ซี เอ็กซ์ นะครับในการนำมาสาธิตให้เพื่อนๆดูเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูข้างในดีกว่าพี่ว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะ
อืมอย่างแรกที่เห็นตุ้มน้ำหนัก
อ่า อันนี้เขาเรียกอะไร
ถ้าภาษาช่างเรียกหลังเต่านี่กิฟสไลด์สีดำๆเนี่ย
โดยปกติของแต่งเขาจะมีอันนี้มาให้ไหม
ส่วนใหญ่จะใช้ของเดิมครับแล้วก็ลบคมเอา
ใช้ของเดิมใช่ไหม อ่า
อันนี้เรียกว่าชามเม็ดครับ
เพราะว่าเม็ดจะอยู่ในในในตรงนี้นะ
นี่ในร่องนี้ โอ้ลื่นเลยนะเนี่ยมาเนียนเลย
คือ คือตุ้มน้ำหนักเนี่ยมันก็จะทำงานผ่านตรงนี้อันนี้มีการปรับแต่ง ร่องมาแล้วใช่ไหม
ใช่เนียนเลยแหละเขาน่าจะสร้างมาเป็นแบบนี้เลยใช่ไหม
มัน ใช่อันนี้คือไม่ใช่ของเดิมทำนะมันเหมือนว่าเขาเขาทำมาอย่างนี้เลย
สร้างมาแบบนี้เลยนะ
อ่าคือ
กำหนดมาแล้ว
คือไม่ใช่ว่าเอาของเดิมมา modify
มีแหวนให้ด้วย
นี่เป็นในส่วนของชามใบพัด
ตัวใบพัดก็ดูสวยดีนะ
ก็ อันนี้ผมคิดว่ามันหน้าตาหน้าตาไม่เหมือนของเดิมนะคิดว่านะเพราะก่อนหน้านี้เคยถ่ายของ
อืม
เอ็น แม็กซ์ แล้วคือมันมีขนาดอะไรเงี้ยที่แตกต่างกันตรงหน้าชามนี่ก็น่าจะมีการปรับแต่งองศามาให้มันไม่เหมือนเดิมนั่นแหละ
มาแล้ว มีบูชามมาด้วย
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นเลยนะนี่สปริงนะครับนี่ที่สปริงเขียนด้วยแล้วว่าโมซ่า หนึ่งพันสองร้อย รอบต่อนาที
ออกตัวที่พันสองใช่ไหมเริ่มจับคือโดยปกติไอ้สปริงนี้จะต้องแข็งกว่าเดิมไหม
อืม ต้องแข็งกว่าเดิมครับถึงจะดี
แต่อันนี้เขาก็จัดให้มาเป็นชุดๆแบบนี้นะครับ
เออก็โอเค
อันนี้คือในกล่องแรกนะอีกกล่องนึงเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นชุดคลัตช์ belt อันนี้ก็คือกระโหลกคลัตช์หลังนั่นแหละอันนี้มาพร้อมชุดคลัตช์นะครับ
เป็นคลัตช์คาร์บอนด้วยแต่ว่ามีซองแดงผสมสปริงก็ใหญ่กว่าเดิมสปริงดึงคลัตช์เนี่ย
คือมี คือมีการเปลี่ยนค่าเคสปริงใหม่ใช่ไหมอันนี้เรายังไม่ได้รื้อของเดิมดูนะไม่รู้ว่าเป็นไงบ้าง
ใช่ใช่
แล้วก็อันนี้เป็น
โอ้นี่มีกัดลายบางๆตรงๆมา
ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็นในลักษณะนี้
ส่วนใหญ่ลายที่พี่เห็นจะมีกัดเป็นไขว้
เป็น อ่าเป็นเฉียงเฉียง
เฉียงเข้าเฉียงออกอันนั้นก็แล้วแต่ช่าง
เป็นตารางเป็นอะไรเงี้ย
แต่ที่พี่ชอบอย่างแรกเลยนี่มีการเจาะไล่เบา
การเจาะไล่เบานี่มัน มีผลอะไรมันทำให้เสียน้ำหนักหรือเปล่า
จริงๆมันทำให้เสียน้ำหนักแต่มันก็จะออกตัวดีขึ้นนะถ้ารถที่เน้นใช้งานในเมืองแบบว่าปื๊ดป๊าปื๊ดป๊าไม่ต้องการความเร็วปลายสูงๆอ่ะ
อืม
อืมพี่ว่าน่าจะดี แต่ตัวเนี้ยความหนาของตัวเนี้ยหนากว่าของเดิมแน่ๆอาจจะใช้ตรงความหนาของตัวนอกเนี่ย
เป็นแรงเหวี่ยงแทน
ใช่
แต่ก็คือ อันเนี้ยมันเบาลงแน่ๆ
เจาะเป็นลายใบพัดด้วยเนี่ยอาจจะมีเหตุผล
อ่าน่าจะเป็นเรื่องของ weight balance
ใช่
อ่ะก็เดี๋ยววันนี้เราลองติดตั้งชุดข้างของทาง MOSA ดูนะครับว่า ใส่กับ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยแล้วเป็นยังไงแล้วก็วิธีการติดตั้งหรือว่ารื้อในแต่ละจุดเนี่ยเรารื้อยังไงกันบ้างเดี๋ยวให้พี่หนึ่งสาธิตในการประกอบ
อืม ได้ครับ
อันดับแรกเราต้องรื้ออะไรบ้างพี่
นี่ถอดฝาครอบนี้ก่อนเลย
คือชุดสายพานทั้งหมดจะอยู่บริเวณนี้นะครับ
ใช่แต่ว่าตัวนี้เป็น พี ซี เอ็กซ์ สองสิบแปด แล้วก็ต้องถอดฝาครอบตัวบนเล็กๆนี้ออกก่อน
ก็เป็นเบอร์แปด
ใช่ครับทั้งหมด
ธรรมดา
แล้วก็หลังจากนั้นก็โซโล่ได้เลย อืม
อันนี้คือไทเทเนียมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับมันไหม้
ที่เห็นเนี่ยส่วนไหนตรงนี้มันจะจะม่วงๆเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ใช่ ความร้อนสะสมไม่ได้ทำความสะอาดมีพวก ขี้คลัตช์ออกตัวบ่อยเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวกระแทกเดี๋ยวกระชากออกอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวหยุด ก็มีผลกับชุดคลัตช์ตรงนี้ด้วย
ถูกต้อง
แล้วถ้ามันไหม้อย่างนี้มันคือยังไงมันจะไม่ค่อยจับ
ใช่มันจะจับไม่ดีจับแล้วอาจจะมีกระตุกตึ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 กอะไรเงี้ยอาการเนี่ยรถออโต้เป็นกันเยอะ
คือถ้าเกิดแบบออกตัวแล้วมันสั่นๆอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับบางทีบางคนชอบขี่แบบปื๊ดเบรกเบรกจนเกือบหยุดแล้วก็กระแทกปื๊ดหรือว่าขี่ขี่มันก็ชอบปื้นปื้นน่ะเป็นแน่นอน
อืม
เดี๋ยวเรามาถอดดูดีกว่า
อันนี้คือแบบจุดที่ เห็นเด่นชัดเลย นี่เท่ากับว่าได้เปลี่ยนซ่อมบำรุงไปในตัวแล้วเนี่ยสำหรับรถคันนี้
ใช่ เห็นไหมมันจะมีเศษ
นี่นะครับเป็นผงคลัตช์เวลาใช้งานเนี่ยมันก็จะ
แล้วก็หน้าเนื้อมันเห็นไหมมันเป็นรอย
นี่คือผ่านการใช้งานมาแล้วนะ
ใช่ครับมันจะแบ่งเป็นสองเนื้อเนี่ยแล้วเนี่ยคือเนื้อตรงนี้หายไปแล้วตรงนี้ยังอยู่เพราะตรงนั้นมันไม่ได้ใช้ นี่ก็ชามหน้าเป็นเบอร์ยี่สิบสองนะครับ อืม
นี่ก็เป็นชามที่ผ่านการใช้งาน
สี่หมื่นกิโล
จับดูนี่หาย
มันแผลบอะใช่เนื้อหายไปแล้วครับแต่ตั้งแต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือเริ่มต้นตรงนี้คือสุด
มันมันมันหายไปเป็นเป็นคลื่น
และชามก็ขึ้นไม่สุดเพราะว่าชามกินไม่เต็มใบ
เดี๋ยวถอดออกมาทั้งหมดก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่ามันต่างจากของแต่งยังไงบ้างนะ
เอามือรองหลังเลยนะก็ดึง
เม็ดมันร่วงสภาพเม็ดนะครับแต่น่าจะไม่เดิมมั้ง
อันนี้ไม่เดิมแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบระหว่างของเดิมกับของโมซ่าดูดีกว่าพี่ว่า แต่ละชิ้นเนี่ยมันต่างกันไหมชิ้นแรกเดี๋ยวเราดูอันนี้เป็นชามใบพัดเนาะ
ขนาดก่อนเลยละครับอย่างแรกที่เห็นได้ด้วยตาเปล่า
diameter ความโต
ถูกต้อง
อ่ะแล้วก็ในส่วนของดีไซน์คีบเนี่ยก็แตกต่างกันหมุนคนละด้านเลยนะ
อืม อ่า
อันนี้คือเป็นการ เป่าเป่าลมออกไปใช่ไหม
ใช่
เพราะเวลาหมุนมันจะหมุนทวนเข็มเนาะแต่อันนี้ก็ของเดิมเนี่ยจะเป็นการ เหมือนดูดลมแล้วเป่าออกก็คือดีไซน์เนี่ยแตกต่างกัน
แตกต่างกันแล้ว
แล้วก็ในส่วนของอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องขององศาความลาดเอียงของเนื้อหน้าชามเนี่ย
ใช่ ครับ
ที่แตกต่างกัน นะครับอันนี้เป็นชิ้นแรกถัดมาชามเม็ด body โดยรวมเนี่ยไม่เหมือนกันเลยอันนี้คือกลมกลมทั้งอันเลยแต่อันนี้เป็นดีไซน์แปดเหลี่ยมแล้วก็
อือฮึ อืมชัดเจนอันนี้
ร่องเม็ดเนาะ
standard นะครับเห็นว่าตรงปลายนะมันจะขึ้นมาตั้งตรงๆเก้าสิบองศาเลย
คือสันตรงเนี้ยตรงแต่อันเนี้ย
โค้งมนมารับเรียบร้อยพร้อมให้เม็ดขึ้นสูงสุดเท่าที่ทำได้ดูเงี้ยเนี่ย
ลอง อ่านี้ของเดิม
อันนี้จะโดนมาล็อกอยู่ตรงนี้เห็นไหมคือกลิ้งมาเนี่ย
มันจะไม่ร่วง
อันนั้นกลิ้งร่วงไหมดูสิ
มันเลยเนี่ย
อ่ามันเลยได้อันนี้เลยไม่ได้ในนี้
มันเลยขอบมา อันนี้ก็จะทำให้เม็ดขึ้นมาได้สุด
สูงขึ้นอย่างนั้นหลังเต่ามันก็ต้องทำกิฟสไลด์มาให้สูงกว่าสิเพื่อรองรับ
ตรงนี้น่าจะสูง
อืมเดี๋ยวเราดูหน้าชามอ่าอย่างแรกอันนี้มีซีลนะครับ
กว่าด้วยมั้ย
standard อ่าอันนี้ไม่มีซีล มีซีลนะมันหนืดเวลาปรับองศาชามเขาปาดหน้าซีลมันก็โผล่มันก็ไปชนกับชามใบพัด
อ๋อ อันนี้คือถ้าเกิดสมมติว่าไปปาดเนี่ย
ก็ต้องเอาออกอยู่ดี
สุดท้ายถ้าแต่งก็ไม่มีเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
แต่อันนี้ก็คือไม่มีมาตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ในส่วนขององศาเนี่ยแน่นอนว่าต่างกัน
อืม
ทีนี้เดี๋ยวย้อนมาดูฝั่งนี้เลยพี่ ไอ้ตรงเนี้ยมันทำหน้าที่เหมือนใบพัดใช่ไหม
ครับ
เนี่ยของเดิมจะเป็น
ตรงตรง
ตรงๆ แต่ว่าในของโมซ่าเนี่ยจะเป็นเป็นเหมือนเดือยเลย เวลาหมุน
มันจะหมุนทางนู้นนะอ่าใช่ตักตักลมอีกเหมือนกัน
อ่าจะหมุนทางนี้ จะเป็นการวิทลมออกมานะครับ ก็ทำให้การระบายความร้อนในชุดข้างเนี่ยก็ทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
น่าจะดี
ประมาณนี้คร่าวๆในส่วนของ ชุดชามสองตัวเนี่ย คือแน่นอนว่าดีไซน์ของทั้งสองตัวเนี่ย คือมันไม่ใช่ของเดิมเอามาทำแน่นอน แล้วก็ยังมีส่วนของความโต diameter ของชามที่ใหญ่ขึ้น
อืม
อันนี้
พี่ชอบนะถ้ามันใหญ่ขึ้นอ่ะ
อันนี้ มันมันมันส่งผลอะไรยังไงพี่
ก็ทำให้สายพานขึ้นได้สูงขึ้นเหมือนเพิ่มเกียร์
อ่า
เออ
มีจากเดิมสี่เกียร์
เออเหมือนเป็นมีห้าเกียร์ขึ้นมาหกเกียร์อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีให้ อ่า แล้วเราก็ค่อยมาไล่ให้มัน
ให้เม็ดไล่เม็ดเพิ่ม
คือมีพื้นที่เพิ่มแล้วสำหรับให้สายพานมันสุดขึ้น
พอมีพื้นที่เพิ่มเนี่ยเราขยับได้เยอะ
อืม
เราจะไล่นู่นไล่นี่อะไรได้เยอะขึ้นแต่ยังไงสุดท้ายมันก็ไปชนแข้งอยู่ดี
อืม คือมันไม่ใช่ว่า โอ้โห เอาโตเป็นจานเบรก
คือแบบจะไปล้วงแข้งเอาชามฟอร์ซ่าแปลงมาใส่มันก็ไม่ใช่ไง
อ่า
คือมันก็โตขึ้นกว่าจากเดิมนิดนึง
นิดหน่อย นิดหน่อยคือมันไม่ได้โตกว่าเดิมเยอะนะครับเต็มที่ก็ประมาณห้ามิลอะไรประมาณนี้
อ่า ครับ อืม นี่ส่วนตัวนี้
หลังเต่าใช่ไหม อันนี้มีการแตกต่างยังไงบ้างไหมพี่
ก็มีตรงนี้มันจะโค้งกว่าเหมือนมันจะสูงกว่า
แต่ถ้าเกิดพลิกมาอีกด้านหนึ่ง
ชัดเจนเลยอย่างแรกที่เห็นตรงนี้ไม่มีคมเลย
ตรงนี้เขาเรียกอะไร สัน
สันครับที่เม็ดขึ้นที่มันประกบเม็ดอยู่เม็ดจะอยู่ตรงนี้ถ้าเม็ดขึ้นมาถึงตรงที่มันมีคมเม็ดมันก็จะเป็นเหลี่ยมอย่างตรงนี้เม็ดจะชนกับตรงนี้ถูจนเป็นเหลี่ยมอ่ะ
ของ คือ คือการที่เม็ดสึกนี่มาจากตรงนี้เลยใช่ไหมอันนี้
ครับเม็ดสึกมาจากตรงนี้
อ่า
กับตรงนี้ที่มันเป็นเหลี่ยมมันขึ้นมาชนเหลี่ยม
พอมา พอมาเจอเหลี่ยมปุ๊บมันก็จะค่อยๆกินไปเรื่อยๆ
ครับเพราะว่าเม็ดมันเป็นวัสดุที่เนื้อมันอ่อนอ่ะ
ในตระกูลพลาสติกอะเนาะประมาณนั้น
อ่า ในถอดคลิปมาดูดีกว่าสักตัวพี่อยากเทียบความสูงอันนี้ของ โมซ่านะครับดีไซน์เหมือนกันแต่ว่าหนากว่าตัวเนี้ยมันจะขึ้นลงอยู่ที่เสาตัวนี้
จะลูดอยู่ตลอดเวลา
ใช่มันจะคอยตัวรูดปึ๊บปั๊บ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 ตลอดเวลาเนี่ย
ทีนี้ในจุดที่แตกต่างก็คือนี่จะเห็นว่าขอบของตัวหลังเต่าอ่ะมันจะมนมาเลย
ปกติถ้าเรา modify เนี่ยเราก็เอาหลังเต่าตัวเนี้ยมาลบคมให้มันมนๆหน่อย
แต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนเขาโมมาให้
คือเราน่าจะเอามาประกอบได้อย่างเดียวเลยอะพี่ว่า
ถัดมานะครับเป็นในส่วนของบูทชาม
อืม
อันนี้ของโมซ่า อันนี้ของเดิม
standard
มันสั้นลง
ใช่ประมาณสองมิล
มันสั้นลงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นพี่
ชามก็จะบีบตัวมากขึ้นทำให้สายพานขึ้นไปสุดเขาอาจจะทำมารองรับกับขนาดชามที่ใหญ่ขึ้นตอนไม่ใช้งานเนี่ยมันห่างพอเริ่มเร่งพอรอบสูงๆปั๊บมันก็จะบีบสายพานขึ้นไป
มันจะดัน ระยะไอ้ตรงเนี้ยคือเขาเซตมาให้มันแตกต่างกันนะเนาะ
ถูกต้องเนี่ยปกติเขาก็จะใช้เนี่ยครับดูความห่างขององศาชามเป็นหลัก
อืม
อะไรเงี้ยเราเห็นชัดเจนเลยว่าของโมซ่าแคบกว่า
อืม อืม
บีบกว่า
หมายถึงระยะตรงนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับนี่คือระยะบีบสายพานพี่ถึงบอกว่าชามเดิมเนี่ยเขามาเขาต้องเอาซีลออกแล้วก็ปาดหน้าอยู่แล้ว
ในส่วนของบูทเนี่ยก็คือทำมาเพื่อรองรับ ตัวหน้าองศาของชุดชามที่เขาให้มานะครับ
แล้วก็เก็บคมมาให้เรียบร้อยนะเนี่ย
ทั้ง
มีเตป้ง
อ่าใช่
taper อะไรให้ครบเลยดูมาดูของส่วนนี้ดีกว่า
อันนี้เป็นในส่วนของชุดหลัง
เขาเรียกว่าชุดสไลด์
อันนี้มี ในส่วนของสปริง torque เดิมที่อยู่ข้างในเดี๋ยวเราแกะเอามาดูก่อนเนาะ
นี่ครับจะเป็นบล็อกสำหรับถอดน็อตชุดชามสไลด์นะครับ ตัวนี้จะเป็นได้ทั้ง Yamaha แล้วก็ Honda ยกเว้นแกนฟิลาโน่
บางคนนี่เขาใช้อะไรนะ
ครีมล็อกแล้วก็ใช้ไขควงปากแฉก
ตอกเอา
แค่นี้แหละครับหมดแล้ว
อ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งชิ้นที่ มีมาให้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเทียบกัน
อันนี้ผมฝากนิดนึงตัวนี้นะครับมันจะเป็นหน้าโค้งเห็นไหมกับหน้าแบน
อืม
เวลาเราใส่ครับเราใช้หน้าโค้งลงนะครับ
ไม่ใช่ว่าเอาด้านเรียบลง
ก็เดิมๆมันสูตรมาเป็นหน้าโค้งอ่ะพี่เคยเอาหน้าเนี้ยลงแล้วก็ใช้บล็อกยิงอ่ะ
อืม
มันหลุดเด้งโบ๊ะเลยอันนี้ฝากไว้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสปริง
อันนี้เป็น
torque
อันนี้ของโมซ่านะนี่ของเดิมความยาวเท่ากัน
แต่ว่าความห่างเนี่ยนี่เยอะกว่า
แล้วก็ความโตของลวด
ต่างกันเลยครับ
อ่าเพราะฉะนั้นความแข็งเนี่ย
ก่อนนี้นิ่มเลย
อ่าลองลอง
นี่นิ่มตัวนี้อาจจะทำให้การออกตัวหรือว่ายกคันเร่งและเติมเนี่ย smooth ขึ้น
ในส่วนของความโตสปริงอะไรเนี่ยก็มีความแตกต่างกันแล้วแหละ
ครับ
แล้วก็ระยะห่างอะไรพวกนี้เนาะเอาง่ายว่าอันนี้แข็งขึ้นแข็งกว่าแล้วชิ้นถัดมาก็เป็นในส่วนของกระโหลกคลัตช์เนาะ
ครับ
อ่าอันนี้แน่นอนว่ามีการ ซี เอ็น ซี ตัวชุดกระโหลกเนี่ยไล่เบามา
เรียบร้อยเลยสวยงามด้วย
อ่าเนี่ยอันนี้เขาเขียนว่า ซี เอ็น ซี
อ่า Racing Cut Belt พี่ชอบอันนี้พี่ชอบเขาทำมาสวยดี
วัสดุไม่แน่ใจนะว่ามันต่างกันยังไงแต่แน่นอนว่าหน้าสัมผัสข้างในนะครับอันนี้ก็จะเป็นการกัดลายในลักษณะ
เส้นตรง
เส้นตรงส่วนของเดิมก็จะเรียบๆ
แต่น้ำหนักเนี่ยแตกต่างเลยอ่ะจ่ายลองดู
ต่างนะ แต่ก็ไม่ต่างกันมากนะ
อืม
อาจจะนิดหน่อยนิดหน่อย
แต่ว่าการออกแบบแบบเนี้ยมันทำให้แรงเฉื่อยทั้งหมดอยู่รอบนอกต่อให้ตรงนี้มันเบาก็จริงอ่ะหรือว่ามันเบากว่าตรงเนี้ย แรงเฉื่อยมันอยู่ด้านนอกมันก็เออมันก็จะเหวี่ยงได้ดีกว่าอยู่แล้วกับที่เป็นของเดิมตันๆแบบเนี้ยนะครับ
เหวี่ยงได้ดีกว่า หนักทั้งตัว อันนี้ก็เป็นในส่วนของกะโหลกคลัตช์ที่มีความแตกต่างนะครับถัดมาก็เป็นชุด
คลัตช์ออโต้
อืม
เรียกว่าชุดคลัตช์ออโต้เลยทั้งชุดเพราะในชุดคลัตช์ออโต้
อันนี้
มันมีตัวเสื้ออย่างแรกที่เห็นของเสื้อนี้คือมีการ ไล่เบามาเห็นไหมอันนี้กลมดิกเลยแต่เนี้ยไล่เบามา
อันนี้ อันนี้เป็นสามเหลี่ยม
ถูกครับ
อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของการเหมือนปรับ weight balance นะ
เฮ้ยมี วี สอง ด้วยแสดงว่าเขามีหลายเวอร์ชันเหรอ
ใช่ใช่ อันนี้เป็นตัวตัวพัฒนามาใหม่
อืม
ก็คือตัวเสื้อเสื้อคลัตช์เนาะ
ครับ
อันเนี้ยมันก็มีดีไซน์ที่แตกต่างกัน
คืออาจจะลดน้ำหนัก
ใช่
ให้มันเหมาะสมกับสปริง torque กับตัวกระโหลกคลัตช์อีกอย่างนึงที่พี่เห็นเลยนะตาเปล่าเลยนี่ครับความโตเนื้อคลัตช์ดู โหเพิ่มมาเยอะมาก
คือหน้าสัมผัสของตรงนี้เนาะ
ใช่ครับเนื้อคลัตช์ทำให้จับได้ดีขึ้นนะแบบเนี้ย
เพราะว่ามันมีเนื้อที่เต็มกว่า
ใช่ครับ
และโดยปกติส่วนใหญ่ชุดคลัตช์ที่เป็นของบ้านเราทั่วไปเนี่ย มันมีอย่างนี้ไหม หรือว่ามาเฉพาะ
มันก็มีแบบนี้ก็มีนะแล้วก็เป็นแบบที่เป็น เอาเขาเรียกว่าเอาขาคลัตช์เดิมเนี่ย
เอาของเดิม อ่าไป
ไปอัด
อืม
ไปอัดทีเนี้ยเขาก็จะทำเท่าเดิมอยู่อยู่ดีอะ
อืม
แต่ว่าความหนาจะโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างต่อมาที่ผมเห็นเลยนะคือสปริง ตัวนี้
สปริงเกี่ยว
สปริงดึงก้อนคลัตช์เนี่ยครับ เขาเรียกสปริงแรงเหวี่ยงตัวเนี้ย
ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรพี่
คือดึงสปริงไว้ถ้ารอบเครื่องไม่ถึงเนี่ยไม่กางเมื่อที่มันกางก็คือจับกับกระโหลกคลัตช์ถูกไหม
อืม
เออ
ก็คือตัวนี้เป็นตัวกำหนดว่าให้จับตอน
รอบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยให้กางเมื่อรอบเท่าไหร่
อืม อืม
ตัวเนี้ยสปริงเนี่ยเห็นเลยว่า ความหนาของขดสปริงเนี่ยแตกต่าง
คือคือเนี้ยแข็งขึ้น
แน่ๆ
อ่า สปริงแข็งขึ้น อันนี้ก็คือทั้งหมดนะที่เราลองเทียบกันดูว่า
ใช่
มันแตกต่างจากของเดิมยังไงบ้างนะ เดี๋ยวลองติดตั้งดู มันมีจุดไหนที่เราต้องเช็คก่อนไหมพี่สำหรับตอนนี้เราถอดออกมาแล้ว
ได้ ปกติถ้าได้รื้อเงี้ยครับก็แนะนำให้ล้างทำความสะอาดซะหน่อยแต่ทีเนี้ยพอดีคันเนี้ยมันเพิ่งล้างมา
อืม เขาเรียกอะไรนะล้างชุดข้าง
ล้างชุดข้าง
คือเราจะล้างอุปกรณ์ทั้งหมดเนี้ย
ใช่แล้วก็ชุดเนี้ยครับทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
จะถอดออกมาอัดจระบีจริงๆรถ
อืม
automatic อะครับ ควรจะทำทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโล
อืม
ในนี้จะเป็นจระบีที่ทนความร้อน
ครับ
แต่เราใช้งานเนี่ยเราก็ปิดระบบระบบมันถ้าจะเป็นระบบปิดมีแค่ระบายออกหน่อยๆนิดเดียว
ช่อง อ่า
แล้วก็ควรจะทำความสะอาดแล้วก็อาจจะระบีทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลก็ชุดนี้คือชุดสไลด์จังหวะออกตัวนะครับมันจะอยู่ปิดอย่างนี้
อืม
เหมือนมีสเตอร์หลังที่ใหญ่ไว้ออกตัวพอรอบสูงๆปั๊บมันก็จะทำการกาง
อ่า สายพานก็จะลง
ให้ลงไปข้างล่างสุด
สายพานก็จะลงไปข้างล่าง
ก็เหมือนกับสเตอร์หลังเล็กแล้ว
อ่า
อ่าก็คือ ซี วี ที อ่ะ
อืมอืมอืม
หน้าหลังทำงานสลับกัน
นี่เท่ากับว่าทั้งชุดนี่ของเดิมแค่นี้เนาะ ที่เหลือไม่ต้องใช้ของเดิมเลย มีสายพาน
สายพาน standard
มีสายพานกับอันเนี้ย
ถูกต้อง
ที่ใช้ที่เหลือนี่ถอดของเดิมออกได้ทั้งหมดเลยเนาะ
อืม
เพราะเขาให้มาแบบครบเลย
เหมาะกับคนที่แบบชอบทำรถเองอ่ะแบบว่าอาจจะไม่สะดวกเดินทางไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นตัวเองว่างมีบล็อกไฟฟ้าสักตัวอ่าทำได้แล้ว
อืม อืม อืม
ไม่ยากทีเนี้ยครับเวลา เดี๋ยวตอนที่พี่จ่ายกดแล้วเนี่ยเกลียวตรงนี้มันมีอยู่นิดเดียวเห็นไหม
อ่า
เราควรจะใช้มือขันไปก่อนให้สุด แล้วถึงใช้บล็อกยิงเกลียวมันเป็นเกลียวละเอียดนะครับทนนิดนึง คือใช้มือขันนะครับจนสุดแล้วมือขันไม่ได้แล้วแล้วถึงใช้บล็อกไฟฟ้ายิงนะครับเป็นการป้องกันเกลียวที่ตัวน็อตรูดเพราะน็อตตัวนี้ส่วนใหญ่ตามร้านทั่วไปไม่ค่อยมีสต็อก
แล้วส่วนใหญ่มันจะพังที่ตรงนี้หรือว่าที่ตัว
พังที่ตัวน็อตครับ
อ่า
เพราะว่าตัว
ตัวแกนมัน
ชุดชามสไลด์มันแข็งกว่า
มันมันแข็งกว่าใช่ไหม
ใช่ พอแล้วครับ แค่นี้เวลาใส่ ผมจะทำการบีบตัวนี้ เพื่อเอาสายพานใส่ก่อน อืมเออดันไว้นั่นแหละครับแล้วก็ใส่เข้าไป ทีนี้ครับชุดชามเขาให้เม็ดเม็ด standard มันจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นซับเสียง
อ่า
เพราะฉะนั้นเราใส่ตรงไหนก็ได้ แล้วก็ถ้าพี่ว่าสมมติว่าเราชอบได้รถเองด้วยก็ซื้อเม็ดมาเพิ่มได้ถูกไหม
ใช่ใช่
แต่ว่าที่เขาให้มาก็คือเป็นค่ากลางไว้เพิ่มไล่ขึ้นหรือไล่ลงแล้วแต่ความชอบ
ใช่ใช่
แล้วก็จะใส่ไปนะครับอันนี้คือเม็ดน้ำหนักมันเท่ากันใส่ตรงไหนก็ได้ อย่างตัวเนี้ยพี่จะไม่กลิ้งเลย
อืม
ปกติถ้าเป็นชามที่ขุดมือหรือว่าใช้เครื่อง milling ขุดเนี่ย พี่จะมากลิ้งด่วนว่าเม็ดอ่ะมันลื่นหรือเปล่าถ้าไม่ลื่นพี่จะใช้กระดาษทรายขัด
อืม
แต่ของ MOSA พี่ว่าโอเคเลยคือแบบเนี่ยดูดิหลุดเลย
อ่า
ลื่นอ่ะลื่นจริง ส่วนตัวนี้นะครับก็ใส่ประกบไปได้เลย แล้วก็ดูเช็คความลื่นหน่อย ลื่นแล้วก็ใช้บูทนะครับใส่เข้าไปได้เลย
ตรงนี้ต้องทาจาระบีอะไรไหมพี่
ไม่ต้องครับ มันออกแบบมาให้ลื่นอยู่แล้วครับทั้งข้างในแล้วก็ทั้งตัวนี้มันขัดลื่นมาอยู่แล้ว
อ่า
เนี่ยครับ
คือไม่ใช่ว่าทาอัดจาระบีเลย
โอ้โหก็กระจุยเข้าสายพานเรียบร้อยครับปกติอ่ะจ่ายพี่จะ mark เทคนิคของพี่อะนะเห็นมันจะมีตรงเสาใช่ไหมอ่าดูร่องเมตรก่อนตรงเสาพี่จะนับตรงนี้เป็นเป็นเป็น mark สองจุดก็คือตรงเสานี้
อืม
กับระหว่างเม็ด ตรงนี้พี่จะขีดแล้วก็ให้ตรงกับ mark ที่ปลายข้อเหวี่ยงที่เป็นจุดก็คือจุดที่หัวลูกสูบขึ้นสุด
เหตุผลคืออะไรพี่
คือน้ำหนักอ่ะมันจะได้ทิ้งไปพร้อมกับการหมุนของข้อเหวี่ยงไงคือให้มันหมุนไปในทางถ้าเราใส่มั่วซั่วมันก็ได้แหละ
อืม
ถามว่ามันเห็นผลขนาดนั้นไหมอาจจะไม่เห็นผลขนาดนั้นแต่เราใช้กับระยะทางยาวๆอ่ะนึกออกไหมแรงเฉื่อยมันก็เยอะกว่าไงถ้ามันตรงจุดอ่ะ
อ่า มันเหมือน มันเหมือนว่าไอ้จุดที่ mark เนี่ยมันจะมีเรื่องของน้ำหนักการเหวี่ยงของของของลูกสูบเนาะมันต้องสัมพันธ์กับ
อืมอืม ถูกต้อง ใช่
ตรงนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้ในในชุดเนี้ยคือเราใช้ตุ้มน้ำหนักที่มันเท่ากันเลย
อืม
ทุกเม็ดเนี่ยแล้วเราจะ
อืม
จำเป็นไหมต้องต้องใช้ตรงไหนยังไง
พี่ว่าถ้าน้ำหนักมันเท่ากันใช้ตรงไหนก็ได้
แต่ถ้าเกิด สูตรที่แบบใช้น้ำหนักไม่เท่ากัน
ก็อยู่ที่ว่าชามของเขาแหละว่าจะไล่ตรงไหน
อ่า
แต่โดยปกติพี่ก็ไม่เสานี้ก็เสานี้
อืม อ่า
อืมประมาณนั้น อันนี้เรา mark ตรงที่นี้ดีกว่านะ ดูเป็นค่ากลางๆดี mark ไว้แค่นี้แหละ
ก็คือให้ตรงนี้ตรงกับจุด
จุดที่ปลายแขนข้อเหวี่ยงแล้วก็ประกบเข้าไป เสร็จแล้ว เราจะมองไม่เห็นใช่ไหม แล้วก็ขีดลงมา
อยู่ข้างหน้าเลย
ตรงๆหน่อยเพื่อ เพื่อจะได้รู้ว่าเออตรงนี้นะ เราต้องใส่บูทเข้าไป มันก็เป็นการเช็คว่าสายพานขึ้นสุดด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็เอาขีดให้มันตรงแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่สายพานนะครับ แล้วก็ส่วนชามถ้าเป็นของ standard อ่ะมันก็จะมี ตรงนี้ที่เป็นหนักใช่ไหม
อ่าใช่
พี่ก็ใช้ตรงเนี้ยให้ตรงกับ mark ที่ปลายแขนเหมือนกัน
ก็คือตรงนี้จะตรงกับเส้นที่ขีดไว้
ถูกต้องครับแต่เนี่ยมันไม่มีอะไรน้ำหนักมันเท่ากันทั้งหมดก็
อ่า
อะไรก็ได้แล้ว แล้วก็ใส่นี้
นี่ต้องมี mark ด้วยไหม
โอ้ยไม่มีครับมันน้ำหนักเท่ากันทั้งหมด เวลายิงพวกนี้ครับลากป้าดอย่างนั้นไม่เอาครับ เรายิงเป็นการกระแทกเพราะว่าการกระแทกเนี่ยมันจะอยู่แน่นดีกว่า ทีหนึ่ง อย่างเงี้ยอยู่แล้วก็ใส่แหวนเข้าไปก่อนนะครับ ส่วนใหญ่อะควรจะใช้มือไขเข้าไปให้ให้แน่นที่สุดก่อน เราจะหลีกเลี่ยงปัญหาเรื่องการปีนเกลียว
เพราะไม่ใช่ว่าโอ้โหใส่ไปพอเข้าปุ๊บแล้วยิง
นิดเดียว ใช่ถ้าเกิดถ้ามันกินก็กินไปเลย
บางทีมันแบบมัน มันเอียงอยู่อะไรเงี้ยนะมันจะเรื่องใหญ่นะเพราะอันนี้คือ
ใช่แขนข้อเหวี่ยง เหมือนกันนะครับก็ยิง ให้มันแคบอยู่
ตอนนี้สายพานก็จะ หย่อนๆอย่างนี้ถูกต้องไหมพี่
ถูกเพราะว่าเมื่อกี้เราบีบไปนี่ให้สายพานมันลงไปไงถ้าที่เป็นสไตล์ผมนะคือสตาร์ทก่อนหนึ่งครั้งแล้วก็ยิงอัดหน้าอัดหลังอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้แหละแล้วก็ดับ อืมแล้วพี่ก็จะยิง ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ
เพื่อให้สายพานอะไรมันเข้าที่ก่อนใช่ไหม
ถูกต้อง โอเค
นี่นี่สายพานตึงแล้วเพราะว่ามันทำงานแล้วนะ
ใช่ครับเนี่ยจบแล้วก็ประกอบขี่ได้เลย
อ่าหลังจากที่เราได้ลองสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็สายพานอะไรเนี่ยมันเข้าที่เรียบร้อยแล้วทีนี้มันมีแหวนอีกหนึ่งชิ้นที่อยู่ในกล่อง
อืม ใช่คือตัวนี้
ที่เมื่อกี้เรายังไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับมันจะเป็นลักษณะแหวนเหมือน มันแหวนอีแปะธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่า
ใช่ เรียกว่าอะไรนะ
แหวนอีแปะ
โอ้โหมันนอกมาก
หลังจากที่เราได้ลองทำการสตาร์ทเนี่ยได้ลองมาเปรียบเทียบดูว่าเออมันน่า
ลองแหวนและไม่ลองแหวน
มันน่าจะ มันน่าจะเอามาใส่ตรงบริเวณบูชเพื่อให้ชามมันห่างขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีผลต่อหน้าสายพานนะ
ถูกต้อง
ซึ่งตอนนี้เราสตาร์ทมาก็จะมีร่องรอยของขีดวงนอกสุดเนี่ยไม่ได้ลองแหวน
ครับ
นะครับคือสายพานมันก็จะบีบมาอยู่ตรงนี้แต่พอเราลองแหวนปุ๊บเนี่ยมันจะมาอยู่อีกรอยหนึ่งเป็นรอยข้างใน
ครับ
วงใน
ลองแหวนก็ไม่ลองแหวนอ่ะ
อืม
ข้อดีข้อเสียคือ
จากความคิดส่วนตัวนะ
อ่าอ่า
คือถ้าเกิดลองแหวนเนี่ยมันอยู่วงในเนี่ย
ครับ
วงมันเล็กมันก็เหมือนว่าเราสเตอร์มันเล็กลงได้มากขึ้นประมาณนั้นนะ
อืมออกตัวดีขึ้นช่วงกลางดีขึ้นแต่พอเราเอาแหวนออกมันอยู่วงนอก
อ่า อืม
ต้นอาจจะหายไปแต่
อืม
ช่วงกลางหรือช่วงท้ายอ่า
ช่วงหนีบช่วงหนีบมันเยอะกว่า
มันจะดีขึ้นอะไรประมาณนั้น
อืม ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่เออจริงๆมันเหมือนจะไม่มีผลนะแต่
ใช่
พอเอามาลองเนี้ยเออเห็นภาพเลยว่า
แต่ว่าเนื้อแหวนเขาจะน่าจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนแหวนสปริง
ใช่
อ่า
คือคือไม่ใช่แหวนธรรมดาแน่นอนเพราะว่ามันต้อง
ใช่ใช่เนื้อเหล็กเป็นแบบเหมือนเนื้อเนื้อเหล็กสปริงนะครับ
ต้องทนความร้อน
นี่นี่ เราทำแบบ beauty blogger
อ่าอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เอามาไล่เพิ่มเติมได้
ใช่สมมุติว่าใครชอบต้นกลางขับขี่ในเมือง
อืม
ก็ใส่แหวนเข้าไป
จี๊ดเลยออกตัวนี้
อ่าแต่ถ้าแบบเน้นรถล่องขับออกไกลๆออกจากลาดพร้าวไปพระรามห้าแบบมีทางวิ่งราชพฤกษ์กัลปพฤกษ์ยาวๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเอาแหวนออกไม่เน้นต้นอะไรประมาณนั้น
ครับ อ่า
ดีนะพูดถึงว่าคือแค่แหวนตัวเดียวสามารถทำให้ user หรือว่าคนที่ชอบ ดี ไอ วาย หรือว่าอยากลองทำเองเนี่ยไล่ควบคู่กับเม็ดได้เออ
ใช่ คือยังมีในเรื่องของเม็ดอีกนะ
เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มความหลากหลายในการไล่รถให้มีอรรถรสในการขับขี่มากขึ้น
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะลองเข้าไปเยอะได้นะอันนี้ก็มีมันมีข้อจำกัดของมันอยู่นะ
อืม คือเขาออกแบบมาแล้วดีไซน์มาแล้วว่าความหนาแหวนต้องเท่านี้นะอะไรอย่างนี้
อืม สมมุติว่าถ้ามันหนากว่านี้ถ้าถ้าผมหาซื้อมาลองอีกอันนึงมันจะเป็นไง
ก็น่าจะมีแต่ต้นเลยมั้ง
หรือว่ามันจะฟรีไปเลย มันมี limit ของมันอยู่ใช่ไหม
ใช่
ว่ามันห่างได้แค่ไหน
ใช่
พอถ้าเกิดมันห่างมากเกินไปเนี่ยมันจะไม่หนีบสายพานละ
อืม ถูกต้องพอมันไม่มีสายพานปั๊บก็เรียบร้อย
ฟรีฟรีก่อน
แฟ ดโอ้รอบแฟดเลยแต่รถอยู่กับที่
ก็ อาจจะฟรีก่อนแล้วค่อยจับอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
เออ
อ่าอ่าตอนนี้นะครับเราก็ให้พี่หนึ่งเนี่ยออกไปลองขี่ดูก่อนเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่เคยขี่รถ พี ซี เอ็กซ์ คันนี้นะครับก็เดี๋ยวให้พี่หนึ่งลองขี่แล้วก็เดี๋ยวลองถามดูว่ามันมีความแตกต่างยังไงบ้างระหว่างก่อนใส่กับหลังใส่ชุดชาม มาแล้ว อ่ะ เป็นไงบ้างพี่ไปลองขับขี่ไหม
ก็ อัตราเร่งเห็นชัดเจน
อืม
ดีขึ้นเลย ตั้งแต่บิดออกตัว ยกคันเร่งเติมดีขึ้นชัดเจน
อืมอืม
แตกต่างจากของเดิมคนละเรื่องเลยเพราะว่าคันนี้เป็นรถเดิมจริงๆมีที่เปลี่ยนอย่างเดียวคือสายพานกับเม็ดที่เป็นของเดิมอะนะ
อ่า อือฮึ ก็คือโดยรวมเนี่ยอัตราเร่งคือแตกต่าง
แน่นอนใช่คือศูนย์ถึงร้อยเนี่ยดีกว่าเดิมเลยชัดเจน
แตกต่างจากเดิม อืม ที่เหลือก็อาจจะไปไล่น้ำหนัก
แต่ถ้าอย่างพี่ขี่เนี่ยพี่อยากจะเพิ่มน้ำหนักเม็ดสามกรัมหกกรัม
เม็ด
คือยืนสิบสองไว้อาจจะเพิ่มเป็นสิบสอง
อืม
สิบสอง สิบสามหรือสิบสอง สิบสี่อะไรเงี้ย
ก็คือไล่อีกนิดหน่อยก็คือแล้วแต่น้ำหนักตัวเออ
ใช่ แล้วแต่เจ้าของรถนะว่าอยากได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมโอเค
อืมอืม
อืมแล้วก็คุ้มค่าด้วยเพราะว่าได้มาครบเลยอะ
อืม
ถอดประกอบอย่างเดียวอืม
ครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะที่เราได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันกับชุดชามแต่งนะครับของทาง MOSA Racing วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางเพจ MOSA Racing Thailand นะครับที่ส่งของทดสอบนะครับมาให้เราได้ติดตั้งให้เพื่อนๆได้รับชมดูก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมติดตาม HobbyBike ทั้ง YouTube และ Facebook วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่หนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ